อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
ที่วัดยวดตำบลบ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงการคลัง และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของถุงยังชีพแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเสนา โดยมีนายวีระชัยนาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายชัชวัฒน์ ณ สงขลา คลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภัทรชัย หานวิสิทธิ์ ปลัดอาวุโส รักษาราชการแทนนายอำเภอเสนา นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับและร่วมมอบถุงยังชีพ ให้แก่ชาวบ้านตำบลบ้านแพน หมู่ที่ สามถึงเก้า จำนวน สี่ร้อยสี่สิบ ชุด จากนั้นคณะเดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้ อำเภอเสนา เพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบสิ่งของถุงยังชีพแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ เจ็ด จำนวน ห้าร้อย ชุด นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า รัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพี่น้องประชาชน รวมทั้งให้ความช่วยเหลือในระยะเร่งด่วน ซึ่งสถานการณ์สภาพอากาศในขณะนี้ โดยการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ อาจจะมีพายุลูกใหม่เข้ามา จึงฝากให้พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามข้อมูลข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิด อีกทั้งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ โดยรัฐบาลฝากให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ขออย่าได้ย่อท้อ และใช้ความอดทนต่อสู้กับภัยธรรมชาติในครั้งนี้